เริ่มที่คำถามแรกอันนี้เราเท้าความนิดนึงถ้าติดตามกันมาหลายๆครั้งของ POP Live กับ BNK หรือแม้กระทั่ง CGM ก็ตาม เราจะพูดอยู่เสมอว่าเฮ้ยเราชอบเพลงรองหลายๆเพลงของทั้ง BNK แล้วก็ CGM มากๆเลยมันจะเหมือนแบบเรามักจะรู้สึกเสมอว่าเพลงรองเป็นเพลงที่สำคัญไม่แพ้เพลงหลักแล้วมันก็มักจะมี message อะไรบางอย่างที่น่าสนใจอยู่เสมอเหมือนเราเขียนไว้ในสคริปต์นิดนึงว่าเรารู้สึกว่าเพลงรองหลายๆเพลงจะมีความเป็นเพลงเพื่อชีวิต อยู่ประมาณหนึ่งบอกเล่าเรื่องราวการจากลาความทรงจำน้ำตาที่มันเกิดขึ้นการเติบโตเป็นผู้ใหญ่หลายๆอย่างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากเริ่มที่ความรู้สึกของแต่ละคนก่อนฮะว่า เพลงรองสำหรับแต่ละคนมีความสำคัญอย่างไร และหรือนะครับเรามีความผูกพันหรือว่ามีโมเมนต์ไหนเกี่ยวกับเพลงรองอื่นๆก่อนหน้าทั้งของเราและเพื่อนๆมาแชร์ให้กันฟังบ้าง
จริงๆ หนูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบค่อนข้างชอบเพลงรองมากกว่าเพลงหลักหลายหลายเยอะมากเยอะแบบเยอะมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่าแบบ น่าจะเป็นเพราะว่าแบบ เออนั่นสิหนูจะพูดว่าอะไรนะ <laughs> แต่ด้วยความที่แบบมันมี story มากกว่าจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าเพลงรองเขาแบบ มันมีเวลาให้เราได้อินกับเนื้อหาของเพลงมีแบบเวลาให้เราได้อินกับบทเพลงมากกว่าเพลงหลักหนูไม่รู้ว่าด้วยเพราะ BNK ช่วงหลังๆมานี้พยายามชูโรงเพลงที่แบบมันค่อนข้างสนุก entertain ที่แบบชวนให้คนลุกขึ้นมาเต้นด้วยหรือเปล่านะคะหนูเลยรู้สึกค่อนข้างชอบเพลงรองที่มันมี story ของมันแบบเราไม่ต้องแบบพยายามให้ใครแบบลุกขึ้นมาเต้นอย่างเงี้ยแต่มันมีเส้นทางของมันอยู่แล้วหนูก็เลยชอบเพลงรอง
มีเพลงไหนที่รู้สึกว่าเราอาจจะประทับใจหรือว่าชอบหรือว่าผูกพันเป็นพิเศษไหมครับของสิ
ถ้าของสิกเลยก็เป็นเพลงยูเมเอะโนรุโตะเหมือนเส้นทางอะแล้วก็มีรีบอร์นหลักๆเลยที่หนูจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรา
อืม
touch มันแบบเป็นพิเศษเนี่ยแบบสเกิร์ตตอนสเกิร์ตหนูก็ชอบ มีอุ้ยเยอะเยอะมากเลยเยอะมากเลยจริงๆอย่างเช่นตอนซิงเกิลแรกๆอะค่ะเพลงซากุระโนะฮานาบิราตาจิ ใช่อันเนี้ยก็เป็นเพลงหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า
อ๋อ
เส้นทางมันดีเหมือนกัน
หนูส่วนตัวแล้วชอบเพลง Reborn ค่ะ ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ติดเซมบัสึ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้เรารู้สึกดีใจ กับเพลงนี้แบบ ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ แล้วก็เพลงเนี้ย ถ้าทุกคนได้ดูแล้วอ่ะมันจะมี story ที่แบบว่า พี่ก่อนแล้วก็พี่มิโอริเป็นคน ทำ story นี้ขึ้นมา ใช่ค่ะ รู้สึกชอบเพลงนี้แล้วก็มีอีกเพลงที่ชอบก็คือเพลง เหมือนเส้นทางเหมือนกันค่ะ เคย cover เพลงนี้แล้วรู้สึกว่ามันอย่างที่สิบอกคือมันฟังแล้วมัน touch ใจแล้วแบบคำบางคำมันก็มีความหมาย ที่มันตรงกับเราใช่ค่ะเลยชอบ และรู้สึกว่าเพลงรอง ก็มันจะมีแบบความรู้สึกที่รู้สึกจริงๆมากกว่าเพลงหลักนะคะ
ก็สำหรับมิโอริก็ ชอบเพลง เพลงร้องเหมือนกันค่ะเพราะว่ามิโอริ ค่ะก็เพราะว่ามิโอริติดเพลงร้องมากกว่า แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ถ้าเป็นเพลงหลักก็เรามี MV ใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นเพลงร้องไม่ค่อยมี MV นะคะ เรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
ทุกคนก็ไม่ค่อยแฟนคลับทุกคนก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลง ด้วยแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงที่พิเศษมากๆเลยนะคะเพลงนี้ค่ะเลยเราชอบมากๆเลยค่ะ
โอเคมีเพลงรองเพลงไหนที่มิโอริรู้สึกชอบหรือว่าสนใจหรือว่าประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็อย่างที่นายก็บอกแล้วว่า มิโอริเคยเป็น director ของเพลง
อืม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 
Reborn ใช่ไหมคะ
รีบอนครับ
ชอบเพลงนั้นมากที่สุดค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะครับเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยสิเราไม่ค่อยได้คุยกับมิโอริ
<laughs> ก็ตอนนั้น มิโอริกับก่อนได้เป็น director ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้น เราสองคนคุยกัน แบบผ่านไลน์หรือ นั่นแบบเราเจอกันบ่อยด้วยเราคุยกันไปเรื่อยๆว่า เรา story ยังไงนี่นั่นอะไรนี้ค่ะเราต้อง present กับ ผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็ เราตั้งใจมากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คือเพลงรองที่หนูชอบมากที่สุด หนูรู้สึกว่าหนูชอบเพลง Reborn นะคะ เหมือนหลาย ๆ คนเพราะว่า
อ่า
รู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมือนเป็น เช้าวันใหม่ของทุกๆวัน เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการทำอะไรทุกๆวันอะไรประมาณนี้ เข้าใจไหมคะ <laughs>
อ่า เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเออเราว่า
งงไหม
point เนี้ยดี เช้าวันใหม่ในทุกๆวัน
ใช่แบบเหมือนเมื่อวานเป็นแบบว่าเมื่อวานไม่ได้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ
เห็นด้วยเลยครับ
แต่ว่าก็ยังมีพรุ่งนี้ที่เราได้ทำวันใหม่ให้ดีกว่าเดิม ก็คือลืมตามาใหม่ก็ ทำใหม่อะไรเงี้ย reborn reborn ชอบอันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับไข่มุกอะไข่มุกรู้สึกว่าเพลงรองกับเพลงหลักอะมันจะต่างกันตรงที่เพลงหลักอะมันเป็นเพลงที่เราต้องเหมือนเน้นลูกค้าแบบว่าให้แบบว่าเรียกให้คนมาสนใจแบบว่าเพลงของเรานะแบบว่าความสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเน้นเป็นความสดใสแบบว่ามาสนุกกันเถอะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพลงรองอะมันจะเป็นเพลงที่บอกถึง story ของพวกเราจริงๆแบบทำให้คนอะที่ฟังอะได้มารู้จักตัวตนของพวกเรามากขึ้นหรือว่า story หรือว่าเรื่องราวของเรามากขึ้นแล้วไข่มุกอะคิดว่าเพลงของ AKB48 หลายๆเพลงที่เป็นแบบ เกี่ยวกับความรักอย่างเงี้ยค่ะ คือ member หลายคนน่ะอาจจะแบบไม่มีประสบการณ์ความรักเท่ากับคนวัยรุ่นแบบว่าวัยเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไข่มุกก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้แง่มุมความรักจากเพลงของ AKB48 เยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งพอแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วไข่มุกก็รู้สึกว่าคนที่แปลนี่ก็คือแบบว่าต้องปรบมือให้เขาเลยว่าเขาแปลมาดีจริงๆ แล้วมันก็ทำให้เราคนร้องอะรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ มันกินใจอะสำหรับคนที่ร้องแล้วก็คนที่ได้ฟังไข่มุกรู้สึกว่ามันได้มุมมองในแง่แบบความรักในด้านดีๆเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความเศร้าอย่าง Only Today มันจะมีแบบว่ากลิ่นอายของความผิดหวังเล็กๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกดีกับตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเพลงร้องที่ไข่มุกประทับใจก็ จริงๆถ้าผูกพันน่ะน่าจะเป็นเพลงวิ่งไปสิเพนกวินค่ะ
<chuckles> อ๋อโอเค
ก็ ใช่ก็เพลงนั้นเป็นเพลงที่แฟนคลับมอบให้ไข่มุกด้วย เพราะว่าเป็นการเหมือนงาน General Election ที่แฟนคลับช่วยกันโหวตเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีกเพลงหนึ่งที่แบบไข่มุกภูมิใจจริงๆก็คือเพลงมาตะค่ะ เพลงคิดถึงค่ะ ใช่ ก็เป็นเพลงที่เหมือนแบบกับว่าทุกคนต้องออดิชั่นมาเพื่อเพลงนี้แล้วไข่มุกรู้สึกว่าวันนั้นน่ะคือเราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อแบบจะได้พิสูจน์ตัวเองก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า อินกับอะไร กิจกรรมของวงอย่างเงี้ยอย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วไข่มุกก็เป็นคนที่ชื่นชอบเพลงช้าด้วยเพราะว่า เวลาแบบได้ฟังเพลงช้ารู้สึกว่า มันต่างกับเพลงเร็วตรงที่เวลาเราฟังแบบตั้งใจจริงๆอ่ะมันจะมีความแบบ deep down ลงไปกับเพลงนั้นมากจริงๆค่ะก็รู้สึกว่า หลายๆคนที่ได้ฟังอาจจะรู้สึกแบบเดียวกันค่ะ
โอ
สำหรับหนูอะหนูว่าแบบ คิดว่าหนูอะผูกพันกับเพลงรองมากๆเลยเพราะว่าหนูอะแบบมีโอกาสได้เป็นเซมบัสึของเพลงรองหลายครั้งมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเพลงรองอะ ก็มีความสำคัญแบบไม่แพ้กับเพลงหลักเลยค่ะเพราะว่าเหมือนแต่ละเพลงอะเขาก็มี story หรือว่าเรื่องราวอารมณ์อะไรที่อยากจะบอกกับคนดูหรือคนฟังอย่างเงี้ยค่ะเป็นของตัวเองหมดเลย อย่างเช่นแบบซิงเกิลนี้ดีอะก็แบบบอกเรื่องนึง Sukida ก็บอกเรื่องนึงหรือว่า Only Today ก็จะบอกอีกเรื่องนึงใช่ไหมคะหรือว่าอย่าง Only Today อะแบบมันมี2เวอร์ชันใช่ไหมก็ยังแบบ เหมือนมีอารมณ์ที่อยากจะสื่อไม่เหมือนกันเลยอย่างเช่นแบบของ a cappella ก็แบบขอแค่วันนี้วันเดียวนะแบบนุ่มนวลอะไรอย่างงี้แต่แบบเวอร์ชัน band ก็อาจจะเป็นแบบว่า ขอแค่วันนี้วันเดียวอะไรแบบนี้ <laughs> แบบหนักแน่นหนูก็รู้สึกว่า ทุกเพลงมันก็มี story เป็นของตัวเองซึ่งแบบก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังจริงๆนะคะเพราะว่าแบบมันดีจริงๆส่วนเพลงร้องที่แบบหนูชอบนะคะก็จริงๆก็มีหลายเพลงแต่ว่าที่ชอบมากๆเนี่ยก็จะมีเพลง หมื่นเส้นทางเพราะว่า ได้ไปแบบทำคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงนั้นน่าจะมีแบบอุปสรรคหรือเรารู้สึกท้อเนี่ยแหละแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยได้เพลงนี้มาช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีมากค่ะแล้วก็เพลงที่ชอบก็มีเพลงวิ้ง3ครั้งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เพลงคิมิสกิก็คือก็เพราะว่าชอบเธอเพราะว่าเป็นเพลงที่ ในงาน General Election ใช่ไหมคะก็เป็นเพลงที่แฟนคลับมอบให้ค่ะก็เลยรู้สึกขอบคุณแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ
อืม โอ้ โอเคขอบคุณมากครับ